สวัสดีครับทุกคนนะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้เบลก็ลงมาตลาดแล้วนะครับนะก็เปิดร้านแล้วนะครับตอนนี้ก็ทอดใกล้จะเสร็จแล้วนะครับกำลังจัดโครงเรียงโครงอยู่นะครับเราจะพามาดูไก่นะฮะช่วงนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายไก่ให้ดูเลยนะครับก็จะมีหนังไก่ด้วยมีโครงไก่อืมกรอบฟังเสียงมึงพี่น้องกรอบๆเลยนะครับนี่ใหม่ๆร้อนๆอันนี้น่องน่องกรอบเรียงนี่น่องชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับปึ๊บปึ๊บนี่น่องติดสะโพกตรงตรงนี้นะครับอืมปึ๊บ
เขาเขาบอกโก
อืม
ชีปีคนที่
อะไร
หัวคุณขึ้นไหนว่าพี่วะ
<laughs> เออเนี่ยตอนแรกมันห่มมันสีแดดมันแต่ก่อนมันสีแดดไปที่นี่ก็เลยมองทางทางหัวมันสีห้อนอืมเออจะป้ายเอามาใส่กระท่อมมาครับอืมนี่แต่วันนี้ก็ผู้ช่วยแล้วก็โอ้โหนี่
เทียบ
นี่เต็มมาอย่างเลยผู้ช่วย <laughs> อันนี้ก็เอาน้ำหอมมาขายด้วยมาใหม่หอมหอม
<laughs> ไม่ใช่โตเงินโตทองแล้ววะว่าไง
<laughs>
<laughs>
มาวัดไก่อันนี้ก็เจ้าของค่ายเพลงนะนวลนะ
ตัวเงินตัวทองครับ
มาซอย
ครับผมมาขายดีเลย
ช่วงนี้ไม่ค่อยเฮ็ดเพลง
<laughs>
สิถ่าย เอ็ม วี เร็วๆนี้นะครับก็นี่แหละหามือ
ฝาก
เดือนหน้าเดือนหน้าเดือนหน้าเดี๋ยว
มาฝากไม่ใหญ่คักแท้
หาเงินก่อนจักหน่อยหนึ่ง ไม่ไงคักแท้นะฮะ
ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะเด้อครับเด้อ
เป็นเพลงแต่งออกมาจากใจนายห่างเลย
<laughs> บ่แม่นเห็นบ่าวเบียร์เพิ่นมักผมก็เลยแต่งเพลงนี้ขึ้นมาครับ
ใช่ไหม ว่าเจ้าแต่งก่อนแต่งก่อนนะนั่นดีคอยบ่ได้มักนำเลย
<laughs>
ตอนแรกผมจะว่าโอ้ร้องคือบ่เนาะเป็นไงหรือว่าหานักร้องคนอื่นมาร้องบ่ตอนแรกผมว่าสิให้อ้ายร้องเองบ่เดะ
บ่าว <laughs> ถ้าเบิ่งว่าว่าไผสิอันนั้นกว่ากันบ่าวเบียร์แฮ่ง
เนี่ยอะ ท่าเบิ่งท่าเบิ่งเนาะนะครับอันนี้ก็
เพิ่น เพิ่นแฮ่งส่งคืออยู่ <laughs>
หือ นะ เร็วๆนี้แน่นอน
เร็วๆนี้แน่นอนครับ
ครับนี่ไก่เราก็ลงแล้วนะครับนี่ปึ๊บปึ๊บกำลังทอดนะครับด้านหลัง แต่ว่าตอนนี้ร้อน ดูแดดทุกคนดูแดดแดดอ่าดูแดดแต่ก็ต้องต้องสู้นะฮะหาเงินเลี้ยงลูก
ไลฟ์สดเหรอ ไลฟ์สดเหรอ
โอ้ ถ่ายคลิป
อ๋อ ถ่าย
โอ้เบิดหลายเด้อ้ายหาเงินเลี้ยงลูกนี่ซื้อของอ้อมแต่ละเทื่อนี่เบิดเป็นพันพู้นเดะมาแล้วสามตัวว่ะ
สามตัวบด
สาม ดีนะบ่เนี่ย
บด
<coughs> บดละเอียดสาม
เอาไหมข้าวน่ะ
ไม่เอา
โอ้ทำไมไม่กินข้าวเลยเนาะลูกเจ้าน่ะ
อืมบดเลยปึ๊บอะไรดีครับร้อนๆเลยนะครับ
บ่มักของแถมบ่
เอาได้นิ้วนะเบา
<laughs>
โอ้แป๊บเดียวครับคนก็ถามหลายหลายเครื่องบดนี่เดี๋ยวบอกราคาก็เงียบเลยนะฮะหมื่นสอง
เออคือรุดออกมาเนี่ย
มันไหลขามันไหลเครียดนี่เขี่ยมาแล้วก่อนนะ
เนี่ย
โอ้นะคล่องแคล่วนะครับโอ้
วะ
กล้วยขายให้ท่านหมดเลย
เราแล้วรวยแล้วเลิก
เฮ้ยเลย
โอ้ ซึ่งมันล้างไว้ดื่มมาเรื่องล้างมาเนี่ยบ่ส่วนเลย
อันไหน
ดื่มมาเลย
ฮะ
ดื่มมาเลยเมื่อคืนนี่ให้อ้วนบ่
เออสองทุ่มนึงไปเมื่อคืนนี่เราอยู่กับพี่กับน้องเรา
อ๋อ
ไปกินกับเราแป๊บนึง
โอเคนะครับคลิปนี้เดี๋ยวไว้คลิปนี้ก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ